รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมจ่าเอกอภิคมแก้วละเอียดพิธีกรภาคสนามรายการคืนคุณให้แผ่นดินสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกท่านผู้ชมครับวันนี้รายการประมวลภาพเพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของชาติและส่งเสริมให้มวยไทยเป็นกีฬาประจำชาติไทยและมรดกประจำชาติไทยตลอดจนเผยแพร่ศิลปะการต่อสู้มวยไทยให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกกองทัพบกนะครับจัดงานยิ่งใหญ่มหัศจรรย์วันมวยไทยดังไกลสู่ชาวโลกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Amazing Muay Thai World Festival สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ถึงหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ณ อุทยานราชภัฏอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ท่านผู้ชมครับตามที่รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับเป็นวันมวยไทยซึ่งตรงกับวันเสวยราชสมบัติของสมเด็จพระเจ้าสันเพชรที่ แปด หรือพระเจ้าเสือนะครับพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านมวยไทยกองทัพบกนะครับจึงเห็นความสำคัญเป็นการแสดงออกถึงศิลปวัฒนธรรมจารีตประเพณีและอัตลักษณ์ความเป็นชาติไทยครับ เฮ้ย
รับศึก
ถ้ำ ไล่ลำ
ก้มกราบโน้ม ขอพรศิษย์มีครู ให้สู้ กัน
และนี่คือการรำถวายมือจากผู้ที่มาร่วมพิธีจำนวน ห้าพัน คน ธงชาติไทย มีความหมายถึงความเป็นเอกราช สถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยทั้งชาติ คือภาพการทำศึก ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์ ที่ได้เป็นแม่ทัพในการนำทัพเข้าต่อสู้กับข้าศึกศัตรู โดยไม่หวาดหวั่นและครั่นคร้าม สามร้อยยี่สิบสอง ปีที่ภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้น้อมนำรำลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเจ้าเสือผู้เปรียบเสมือนบิดาแห่งมวยไทย มงคลที่ใช้ในการทำพิธีครอบครู Amazing มวยไทย หรือที่เรียกว่ามหัศจรรย์วันมวยไทย ศิลปะมวยไทยที่พร้อมจะออกไปโลดแล่นและเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันงดงามของคนไทยคุณยอดขุนศึกมวยไทยหนุมานทะยาน ล่มโพล่มไทรของคนไทยทั้งประเทศที่คอยปกเกล้าคุ้มไทยให้กับคนไทยได้อยู่เย็นเป็นสุขเรื่อยมา ทรงพระเจริญ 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 อักษรศาสตร์แร่แห่งสยามประกอบด้วยทุ่นสีทอง รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟู